คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะฮะกับสูตร วิ่งบนนะฮะสองสูตรนะครับ ที่เข้าต่อเนื่องนะ ก็มันเข้าเป็นงวดที่ สิบเจ็ดนะ เข้าทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองเลยนะครับ มันมีสองสูตร ครับนะครับเป็นงวดที่ สิบเจ็ดนะครับ ที่มันเข้า นะครับมันมีสองสูตรเลยนะ อ่ะ อันนี้คือที่ล่าสุดที่มันเข้า เอ่อมันคำนวณได้อะไรนะล่าสุด ได้สองแบบนะครับได้สอง สูตรแรกได้สองและศูนย์ สูตรที่สองได้ สามและหกเดี๋ยวเราจะคำนวณให้ดูนะ ว่ามัน มันเข้าจริงๆนะสำหรับคนที่ดูก็ยินดีด้วยแล้วกันนะ อันนี้มันเข้ามันออกอะไรนะออกห้าสามศูนย์ใช่ป่ะ อ่าห้า ห้าสามศูนย์ อ่ะ อ่ะ เนี่ยนะที่มันเข้าอันนี้สูตรแรกมันเข้ามาเลขศูนย์ เข้ามาตรงนี้เลขสาม เข้ามาละเข้ามาสองตัวบนเลย ครับอันนี้คือสูตรที่เรากำหนดจริงๆนะ ไม่ได้มานั่งเขียนเนาะ โอเคอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ คนที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ นี่เข้าเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ดูกันต่อนะครับแต่ว่าเบื้องหลังก็ดูย้อนหลังกันนิดนึงนะ งวดที่สิบเจ็ดนะครับมันเข้าสองสูตรคู่เลยนะ อืม คนที่ดูก็จะรู้เองว่ามันเข้าจริงๆนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ สิบหกเมษายนนะครับในการคำนวณเนาะเราก็ตวนกันหน่อยละกัน เก้า สอง สิบแปดคือแปดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์นะครับเราใช้ตำแหน่งของหลักแสนคูณสองบวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หน่วยหลังครั้งที่หนึ่งคูณซึ่งคูณด้วยสาม สิบหลังครั้งที่ สอง นะครับคูณด้วยสอง นะครับ ดูเก้า สอง สิบแปดคือแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งนะ บวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันคูณเกษตรบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบสามไหมลองคุณลองดู ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดใส่หนึ่งถูกต้องไหมครับ หนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้าได้หนึ่งและเก้านะ ต่อมาสองพฤษภาคม นะครับสองพฤษภาคมบางคนจะดูผลอย่างเดียวนะคุณแต่คุณไม่ดูวิธีการคำนวณนะคุณคุณดูวิธีการคำนวณด้วยคุณจะได้มั่นใจว่าโอเคสูตรนี้เราพร้อมที่นำไปใช้หรือเปล่านะครับไม่ดูผลอย่างเดียวนะ หนึ่งกับเก้าเรามาดูเลขหนึ่งกับเก้าเข้ามาสองตัวบนอีกแล้วนะครับสองพฤษภาคม แปด สอง สิบหกก็คือหกบวกด้วยหก บวกด้วยห้า บวกห้าเสร็จแล้วบวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดนะบวกค่าหลังแปด สอง สิบหกบวกที่หกบวกรวมกันได้ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามใส่สามนะครับ สามบวกค่าคงที่อีกแปดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้สามได้หนึ่งนะต่อมาเรามาดูสิบหกพฤษภาคม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งอยู่นะ อ่ะ จะปิด อีกฝั่งไว้ก่อนนะนะเดี๋ยวจะได้ไม่ตาลาย โอเคสิบหกพฤษภาคมนะครับ หนึ่งคูณสองได้สองบวกด้วยเก้าบวกด้วยสามบวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าบวกแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าจริงไหมใส่ห้าได้เจ็ดและห้านะครับดูตามนะ หนึ่งมิถุนายนครับเรามาดูหนึ่งมิถุนายนออกหนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง สอง ห้า ศูนย์ เก้านะครับสอง เจ็ด สอง เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาหนึ่งมิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนายนสูตรหนึ่งจะเป็นเซตสีส้มนะหนึ่งมิถุนายนหนึ่งคูณสองได้สองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปด บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกรวมกันได้สิบเก้าไหมสิบเก้าบวกแปดคงที่สิบเก้าบวกแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดใช่ไหม นะบวกแปดคงที่เป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่เท่าไหร่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใส่ห้าได้เจ็ดและห้าเห็นไหม เลขวิ่งมาแล้วมีเจ็ดและห้าต่อมา อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนหนึ่งมิถุนายนป่ะอ่ะ ได้เจ็ดและห้าใช่ไหมอ่ะดูสิบหกมิถุนายนสิสิบหกมิถุนายนออก สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง สองตัวออกสาม ศูนย์นะครับ แปด เจ็ด สองเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบเห็นไหม ต่อสิบมาสิบหกมิถุนายนเราไปดูกันบ้าง สอง สอง สี่ กดเครื่องคิดเลขตามเลยนะ สี่บวกด้วยสาม บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไป บวกรวมกันได้สิบแปดไหมคุณคำนวณตามด้วยนะ สิบแปดบวกแปดครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกใส่หกครับ หกบวกแปด หกบวกแปดเป็นสิบหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใส่ สี่นะครับเป็นหกและสี่นะ หนึ่งกรกฎาคมละออกเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า สอง หก หนึ่ง หกนะครับหก ศูนย์ ห้า ได้หกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาหนึ่งกรกฎาคมละเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หกนะครับเรามาดู เก้า สอง สิบแปดก็คือแปดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดนะ บวกรวมกันได้อะไรทั้งหมดอ่ะได้ยี่สิบสี่ป่ะ คำนวณด้วยนะเออรีเช็คด้วย ยี่สิบสี่บวกแปดครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสองใส่สอง สองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ได้วิ่งสองและศูนย์นะครับผมไม่ใช่เทพนะผมคำนวณตามสูตรคณิตศาสตร์ล้วนๆครับ หนึ่ง สิบหกกรกฎาคมออก อันนี้ได้สองและศูนย์ใช่ไหมอ่ะสองและศูนย์ สองและศูนย์ สิบหกกรกฎาคมออกหนึ่ง หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ สอง หก สอง ห้า สาม ศูนย์เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาสิบหกกรกฎาคมเรามาดู นะครับ สิบหกกรกฎาคมออก อ่ะหนึ่งคูณสองก็คือสองบวกด้วยหก บวก สองบวกหก เจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกด้วยหก สอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหกได้ผลรวมสิบหกจริงไหม ไม่ต้องเชื่อผมนะเชื่อสูตรคณิตศาสตร์เอาสิบหกบวกแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ใส่สี่นะผมใส่สี่รอเลย นะครับ สี่บวกแปด คงที่แปดคงที่ตัวสุดท้ายนะแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใส่ สองนะครับได้ดังนี้นะ โอเคนะต่อมามาดูสูตรสองกัน อันนี้สูตรสองนะอ่ะเดี๋ยวจะงงปิดทีละด้านแล้วกันสูตรสองจะเป็นเส้นสีชมพูแดงๆนะอ่ะโอเคเรามาดูนะวิธีการคำนวณก่อน สิบหกเมษายนออกเก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่งนะครับเก้า สอง สิบแปดคือแปด บวกด้วยอ่าหลักแสนหลักแสนคูณสองหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยสิบหลังครั้งที่สองนะครับดูกัน เก้า สอง สิบแปด คือแปดบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดไหม ยี่สิบเจ็ดบวกสี่คงที่บวกค่าคงที่นะบวกสี่บวกสามนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดใส่หนึ่งอ่าหนึ่งได้หนึ่งละหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่จริงไหมได้หนึ่งและสี่นะ ต่อมาสองพฤษภาคมล่ะออกอะไรเรามาดูกัน แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าสองตัวล่างออกหกห้า รางวัลที่หนึ่งคืออะไรศูนย์หนึ่งเก้าใช่ไหมเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบจริงนะ คำนวณนะครับคำนวณตามนะ อย่าเชื่อผมทั้งหมดนะครับเชื่อสูตรคณิตศาสตร์ดีที่สุดสองพฤษภาคมแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าสองตัวหกห้า ผมไม่ใช่พระเจ้านะผมคำนวณตามคณิตศาสตร์ล้วนๆนะครับเพื่อนๆแล้วนำไปพิจารณาหลักแสนคูณสองใช่ไหมแปด สอง สิบหกก็คือหกบวกด้วย ห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดบวกรวมกันได้ยี่สิบหกไหม อ่ายี่สิบหกนะ ยี่สิบหกบวกสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบใส่ศูนย์นำค่าหลังมาวาง ศูนย์บวกสามที่ได้สามได้ศูนย์และสาม สิบหกพฤษภาคมออกหนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยเข้ามาสองตัวอีกแล้ว สิบหกพฤษภาคมครับเรามาดู หนึ่งคูณสองได้สองบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสามบวกด้วยเก้ากดเครื่องคิดเลขตันนะ บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้านะ บวกด้วยสามอีกทีนึงเป็น เท่าไหร่เป็นสามสิบสามไหม สามสิบสามบวกสี่ สาม สามบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ดจริงไหมเจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ได้เจ็ดและศูนย์ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนออกอะไรออก หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง สองตัวออกศูนย์ เก้า เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกด้วยหกบวกด้วย แปดบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม บวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับได้ ยี่สิบแปดไหม ยี่สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสองใส่สอง สองบวกสามเป็นห้าได้ห้าได้สองและห้านะครับต่อมา สิบหกมิถุนายนออกสอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ได้สาม ศูนย์ เลขสองเข้ามาหลักสิบเอ่อหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาสิบหกมิถุนายนล่ะเรามาดู สอง สอง สี่ สี่บวกด้วยห้าบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้า บวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ด นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบสองไหมสามสิบสอง สามสิบสองบวก สามสิบสองบวกสี่ สามสอง เป็นสามสิบหกใช่ไหมใส่หก หกบวกสามเป็นเก้าได้หกและเก้านะต่อมา หนึ่งกรกฎาหนึ่งกรกฎาคมออกเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า สองตัวล่างหนึ่ง หก หก อ่า เลขหกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาหนึ่งกรกฎาคมเรามาดูหนึ่งกรกฎาคม เก้า สอง สิบแปด แปด บวกด้วย แปด บวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ดนะ บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบเก้าไหม สามสิบเก้า บวกสี่ สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สิบสาม ใส่สาม สามบวกสามเป็นหกได้หกได้สามได้หกนะครับ สิบหกกรกฎาคมออก หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหกเก้า ห้า ห้าสามศูนย์ สองตัวล่างออกหกสอง ห้าสามศูนย์ เลขสาม เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง ต่อมา สิบหกกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคมออก หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า ห้าสามศูนย์ สองตัวล่างหกสอง นะครับ หนึ่งคูณสองได้สองจริงไหมสองบวกด้วยชัดไหมปรับกล้องหน่อย สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยศูนย์คูณสามก็บวกด้วยศูนย์ สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็น สิบเจ็ดถูกต้องไหมอ่าเอาตามจริงนะ อ่าได้หก หกบวกสี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ศูนย์นะ ผมก็ไม่รู้นะตัวเลขเดินมา ศูนย์บวกสามได้ สามนะครับ อันนี้สูตรที่สองนะ อ่ะเรามาดูสถิติก่อนนะครับ อันนี้มันสูตรมันเข้าตั้งแต่งวดแรกเข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะ ก็จะไล่มาเรื่อย นี่สูตรหนึ่งนะ เออสูตรหนึ่งสูตรสอง เดี๋ยวจะงง อืม อ่ะอันนี้นะ เข้ามาเรื่อยตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนสูตรเก้าสาม สูตรหนึ่งสูตรสองนะ ให้ดูสองสูตร อ่าเข้ามานะครับ ทันนะ เข้ามาเรื่อยๆ อันนี้คือคือสูตรของผมทุกสูตรมีการเก็บสถิติหมดนะครับ อืม อ่า โอเคนะ ให้คุณดูด้วยตัวเองเลย นะครับ ไม่นั่งเทียนเขียนอ่านนะ เราเก็บสถิติทั้งหมด เว้นแต่ว่าคุณจะเลือกนำอะไรไปใช้นะครับ อันนี้ล่าอันนี้อันนี้เห็นไหม นี่สูตรหนึ่งนี่สูตรสองนะ คุณดูเอาเอง นะครับ มาตัวต่างอีกแล้ว แต่งวดที่แล้วมา มาทั้งสองตัวเลยนะ ผมก็ไม่ทราบได้ หาทราบได้ นะครับ ก็รอดูนะครับ นี่ก็เป็นนี่แหละ สูตร <coughs> โอ้ย อ่าสิบเจ็ดงวดนะ ที่สถิติมัน อันนี้วิ่งสองสูตรเลย ข้างบนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกดติดตามนะ คุณจะได้รู้สูตรนั่นก่อน บางทีผมเจอสูตรใหม่ก็จะมาลงให้เลยนะครับ ผมทำสูตรใหม่ได้คิดได้ก็จะเอามาให้คุณพิจารณานะ กดกระดิ่งไว้ก็ได้นะ ถ้าคุณสะดวก ครับ ก็แสดงความยินดีทุกท่านนะครับ ที่รับโชคไปในงวดที่แล้วนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านโชคดี